ดูสิขาเขาอวบๆอันๆเลยเพื่อนๆ ดู ขาสวยอ่ะเนี่ย ก็จะไปตัดขาเห็ด นั่งตัดขาเห็ดแล้วก็คุยกับเพื่อนๆดีกว่าที่บ้าน ด้วย เอาเนี่ย นี่ค่ะ อืมได้อยู่ นี่ค่ะเพื่อน เดินลงไปนี่ก็จะชันเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าป้าเคยลงไปแล้วมันไม่ค่อยมีเห็ดเท่าไหร่ป้าก็เลยไม่ลงดีกว่า เพื่อนดูสิคะเนี่ย เห็ดทั้งนั้นเลยเนี่ยแต่เขายังไม่โตไง ป้าทิ้งไว้มันก็ยังไม่เห็นโตเลยเนี่ยคราวที่แล้วป้ามาว่า หลายวันอยู่มันยังไม่โตเลยค่ะเนี่ยปล่อยเขาไว้ก่อน เราเก็บไม่ได้อันเนี้ย อืมตรงนี้ก็แก่แล้ว เห็ดตรงนี้ก็แก่แล้ว ดูเพื่อนๆนี่ แก่กำลังน่ากิน วันนี้ขาอวบๆเลย นี่ค่ะ อันนี้ขาอวบๆอันนี้สีสวยขาอวบๆนี่เพื่อนๆขาก็อวบอันเนี้ย นี่ค่ะ ขาอวบอัน ขาอวบอัน นี่เรามีเมนูทอด ทอดเห็ด ทอดเห็ดดีกว่าวันนี้ ดูเพื่อนๆขา ไม่ได้โม้ป้าก้อยไม่ได้โม้นะนี่ไง ดูวิวกันนิดนึงเพื่อนๆดูวิวสวยๆข้างล่างกันหน่อยค่ะนี่ป้าก้อยอยู่บนยอดเขา ถ่ายวิวสวยๆให้เพื่อนๆดู เหมือนเดิมค่ะ ก็อยู่บนยอดเขา หายใจโล่งจมูก นี่ค่ะ ยังไงป้าก้อยก็ขอขอบพระคุณมากๆมากมากมากถึงมากที่สุดเลยนะคะเพื่อนๆที่ติดตามป้าก้อยแล้วก็ดูคลิปป้าก้อย ไปกันต่อกันเลยค่ะแหม ตรงนี้ขามยาวค่ะเพื่อนๆไม่เอาก็ไม่ได้นะเนี่ยขามยาว เหยียบมันไปแล้วนะเนี่ย ต้องกลับมาเอามัน นี่ขาเขายาวบืดเลย ขายาวๆอย่างเงี้ยเก็บเพลินนักล่ะ แต่ป้าเห็นตรงไหนอีกนะ พอแป๊บเดียวก็มองไม่เห็นละเพราะว่ามันอำพรางตา เอ้าทำไมมีเห็ดเหลืองอยู่อันนึงตะมุตะมิอยู่เนี่ย เอานะเนี่ยน่ารัก จิ้มจิ้ม เนี่ยเห็ดมัน ก็จะเก็บเรื่อยๆแหละ นี่ค่ะ โอ้งามงามขนาดเลย แล้วก็ชอบดอกหนาๆอย่างเงี้ยค่ะ หนักดิเนี่ย เขาไปตากแห้งกระเบาอย่างเก้า ไปกันเลย เนี่ยเพื่อนดูสิ เห็ดเหลืองเนี่ยมันยังมีโผล่ตะมุตะมิออกมาแต่ว่ามันมันมันอิ่มน้ำไปแล้วค่ะ ไปกันเลย นี่เพื่อน เนี่ยป้าก็ชอบดอกสีอย่างเงี้ยอุ้ยลองทิ่มป้า นี่ค่ะ อืมนี่ค่ะ นี่ค่ะสวยค่ะ ไปกันเลย เพื่อน สีเดียวกับใบไม้เป๊ะเลย นี่อุ้ยตายแล้วป้าก้อยเกือบเหยียบเนี่ย <laughs> นี่สีเดียวกันเลย เก็บเลยนี่แน่แต่ว่าโอ้โห มันมีแต่ดอกค่ะเพื่อนๆมันไม่มีขาเลย เนี่ยมันโตแต่ดอกมันขามันไม่ยาว มันไม่เหมือนที่อยู่ในมอสอยู่ในมอสขาเขายาวยาว นะ แต่ก็ยังได้ดอกค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะก็เห็นเห็นหนังไก่อยู่ตรงโน้นน่ะเราไปดูกันเลย ไปดูกันเลยเห็นเห็นหนังไก่นี่ค่ะ โผล่ขึ้นมาอยู่นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย นี่ค่ะ อู้ไม่ใช่เห็ดหนังไก่อย่างเดียวค่ะ ดู ใช่เห็ดหนังไก่อย่างเดียวซะที่ไหนแล้วเพื่อนๆดูสินี่ เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยโอ้โหเต็มเลยกำลังขึ้นเต็มเลย ตาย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 เอาหนังไก่ก่อนแล้วกัน นี่ค่ะ หนังไก่ก่อนเลยนี่โอ้โหขาดูสิคะเพื่อน ขาเบิ่มเลย นี่ แต่ แต่อันเนี้ยอันเนี้ยเราไว้ก่อนนะคะเนี่ยอือหือ เอาเอาเอาดอกนี้ไปก่อน นี่ค่ะเนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยเราไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆเนี่ย เราค่อยมาวันหลังค่ะ เยอะเยอะเห็ดเนี่ย โอเคไปกันต่อเลยค่ะ เดินวนไปวนมาก็มาเจอที่เดิมอีกแล้วแหละ ตาดีๆยังจ้องเลยเพื่อนๆสีไม่เหมือนกัน นี่ค่ะ ป่าเรา แต่จริงๆอ่ะเราต้องข้ามต้องต้องข้ามล็อกนี้ไปอีกล็อกนึงค่ะเพื่อนข้างบนนั้นเห็ดเยอะมากเลย แต่ว่ามันก็ไกลเกินนะเดี๋ยวไปไปกับน้องตี ต้องเดินแบบชุดใหญ่เลยล่ะ เหนื่อยแบบเหงื่อตกเลยอ่ะเพื่อน ตรงนี้ก็คงไม่มี มันก็จะมีเป็นกลุ่มๆมันนะเห็ดเนี่ย นี่ค่ะ สบายตาเวลามองไปไกลๆนะ เพื่อน นี่ค่ะเพื่อน บานรอเราเลย นี่ค่ะฟินสุดๆเลย นี่ค่ะ เดินไปเดินมาวนไปวนมาอ้าวอยู่ข้างหลังนี่เอง เลยค่ะ สวยงามป่าสบายตา เพื่อนเพื่อนดู เป็นแพเลย เดี๋ยวเราเอาดอกใหญ่ๆ เอาดอกใหญ่ๆค่ะ Yes วันนี้ป้าก้อยก็ ป้าก้อยก็ได้เออนี่ถุงแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวป้าก้อยเอาใส่เป้เลยค่ะเพราะว่า ป้าก้อยไม่อยากใช้แขนมาก ป้าก้อยจะเอาใส่เป้เลยนะคะเพื่อนๆ จะเห็ดหนังไก่ค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้โหทำไมมีดอกเดียวเนาะ ดอกอื่นไปตรงไหนกันหมด นะคะ เราไปดูตรงนู้นซิว่าป้าเห็นมันขาวๆอยู่มันใช่ไหมเอ่ย โอ้โหเห็ดหนังไก่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โหเราไปเจอเห็ดหนังไก่กันแล้วตอนนี้ เก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่เห็ดหนังไก่ เจอเห็ดหนังไก่อีกแล้วค่ะนี่ ข้างบนอีกนะคะเพื่อนๆโอ้โห ขาจะยาวไปไหนเนี่ย เก็บเลยสิคะ โอ้ตรงข้างล่างก็มีอ่ะเดี๋ยวไปข้างล่างก่อนดีไหมคะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบนข้างบนป้าเห็นแล้วนี่ไงเป็นชั้นๆอยู่นี่หัดหนังไก่ทั้งนั้นเลยเนี่ยเพื่อนๆ เห็นไหมคะนี่ หนังไก่ทั้งนั้นเลย แต่ป้าเห็นข้างล่างอยู่เราลงไปข้างล่างก่อน นี่ค่ะ โอ้ไม่ได้มาตรงนี้หลายวันมีเห็ดด้วย อึ๊บ อันนี้เห็ดอะไร โอ้ไม่ใช่นะ นี่ค่ะตรงนี้ป้าก้อยไม่เสี่ยงลงไปเพราะว่ามันพอลงผ่านตรงนี้ไปแล้วมันจะชันมากเลยค่ะเพื่อนๆไปตรงนู้นกันดีกว่าเรา ไปตรงที่ไม่อันตรายนะคะเพื่อนๆไปกันเลยจ้า อันนี้หนังไก่มันตะมุตะมิขึ้นมาเรา ไม่รู้อะไรไปเตะมัน เราก็ไปตรงนี้เลยค่ะ ที่เราเห็นหนังไก่เพื่อนๆ โอ้โหสุดฟินเลยล่ะชอบมาก โอ้โห กำลังอ่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เก็บเลยละไม่พูดพร่ำแต่อ๋ออันนี้มันไม่ได้ละ ไม่รู้อะไรโดนเขานี่ สวยค่ะ นี่ค่ะเพื่อน เอ๊ะเดี๋ยวป้าทำ ทำไอ้นี่ตรงนี้เลยดีกว่า ทำขา ทำขาตรงนี้เลยดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นเลอะเห็ดเรา อือหือ อือหือ นี่ค่ะ ตัดขาเห็ดกันตรงนี้เลยดีกว่า เราตัดขาเห็ดตรงนี้เลย เนี่ยมันชอบไปขึ้นตามซอกตามมุมเนี่ย ตัดขาเห็ดกันเลยค่ะตรงนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆเราได้เห็ดหนังไก่จุดเดียวตรงเนี้ย แล้วอันนี้ก็อีกครึ่งกระป๋อง เดี๋ยวป้าก้อยตัดขาให้ดูเลยนะคะเพื่อนๆตรงนี้เลย นะคะเพื่อนๆ ตัดให้ดูตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่า มันพาอย่างอื่นเลอะค่ะ อันนี้ป้าก้อยได้หนังไก่ไม่เยอะป้าก้อยก็จะเอา ไปผัดดีกว่า ผัดเผ็ดหนังไก่ เวลาเดินขึ้นเขานะคะเพื่อนๆมันก็จะหนาไอ้มันก็จะร้อนละพอพอเราหยุดทำเก็บอะไรนานๆเนี้ยมันก็จะเอาละเริ่มเย็นละเยือกเข้ามาละ คนที่คนที่หลงป่าน่ะเขาไม่ได้อดอาหารตายหรอกป้าว่านะ เขาจะหนาว เขาจะหนาวตายมากกว่า หนังไก่เนี่ยทำอะไรก็อร่อยนะคะวันนั้นเอ่อวันก่อนนะป้าก้อยแกงเขียวหวานป้าก้อยไม่มีมะเขือ ป้าก้อยเอาเห็ดหนังไก่ใส่อร่อยอะ เออ คราวนี้ก็ ถ้าแกงเขียวหวานไม่มีผักใส่ก็จะใส่ จะใส่เห็ดหนังไก่เข้าไปอร่อยอีกต่างหากค่ะ เห็ดหนังไก่นี่ทำอะไรก็อร่อยจริงๆ ดอกเขาบางอะเพื่อนๆถ้าดอกหนาๆนะโอ้โห แซ่บเลยล่ะ ถ้าดอกหนาๆแซ่บเลยอุ้ย นี่ค่ะสวยแต่ดอกบางไปหน่อยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็เห็นตรงนี้ดอกนึง เห็นตรงนี้ดอกนึงค่ะเดี๋ยวก็จะเก็บก่อน นี่ค่ะขาเล็กๆ ไปกันเลยค่ะไปกันต่อเลย ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ